พี่หวานเช็คเสียง
เดี๋ยวขออนุญาตเช็คเสียงแป๊บนึงนะครับ Test test ได้ยินไหมครับ
ลองพูดดู
ครับ
ชัดเจ๋ว
ได้ยินแล้วใช่ไหมครับโอเคครับผม เดี๋ยวขออนุญาตแชร์นิดนึง ขออนุญาตแชร์ก่อนครับ โอเค สวัสดีนะครับสวัสดีแฟนเพจทุกท่านนะครับมาพบกับ EQ นะครับ น้องหวานเย็นนะครับน้องเฟชชี่นะครับทีมงานที่ปรึกษาการขาย Master Certified Used Car นะครับสาขาอุบลราชธานีนะครับวันนี้นะครับพบกับ EQ นะครับจะมาไลฟ์สดนะครับมาแจ้งโปรโมชั่นนะครับแล้วก็มาพาชมรถสวยๆนะครับเป็นรถครอบครัวนะครับได้สไตล์ ที่นั่ง3แถวเลยนะครับก็จะเป็น4คันนี้เลยนะครับเรียงกันอยู่ตรงนี้นะครับก็คือ Mitsubishi Xpander นะครับเป็นเครื่อง 1.5 รุ่น GT นะครับปี 2019 นะครับก็ต้อนรับโปรโมชั่นสุดร้อนแรงนะครับประจำปีมังกรทองนะครับปีใหม่ปีนี้เลยนะครับทางบริษัทเรานะครับ มีโปรโมชั่นพิเศษนะครับสำหรับ รถครอบครัวนะครับ Mitsubishi Xpander นะครับ ก็เดี๋ยวพารับชมรถกันก่อนนะครับเราจะมีรถทั้งหมด4คันนะครับในสต็อกนะครับ ก็คือมีสีบรอนซ์เงินนะครับ2คันนะครับสีเทา1คันแล้วก็สีดำนะครับอีก1คันนะครับ ราคานะครับราคาเดียวกันนะครับโปรโมชั่นเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวโปรโมชั่นราคาของแถมพิเศษเนี่ยเดี๋ยว EQ แจ้งช่วงท้ายแล้วกันนะครับเดี๋ยวพาชมกันก่อนนะครับเนี่ยรถเริ่มจากคันนี้นะครับได้เป็นสีบรอนซ์เงินนะครับเนี่ยสีบรอนซ์เงินสวยเลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูเลขไมล์กันเดี๋ยวดูภายนอกก่อนนะครับได้เป็นสีบรอนซ์เงินนะครับ สีบรอนซ์เงินนะครับเป็นรถครอบครัวนะครับ3แถว7ที่นั่งนะครับ เป็นรถครอบครัวนะครับสามารถนั่งได้หลายคนเลยนะครับ เวลาไปเที่ยวนะครับไปท่องเที่ยว เดี๋ยวดูเลขไมล์คันนี้นะครับ เลขไมล์เพียง 80,200 กิโลเพียงเท่านั้นนะครับ เนี่ยครับเลขไมล์ยังน้อยๆอยู่เลยนะครับ ให้ น้องเฟสมาดูใกล้นี่ครับเลขไมล์เพียง 80,000 นะครับ เบาะภายในสีดำเป็นเบาะโทนดำเบาะหนังนะครับ ภายในยังดูสะอาดสะอ้านนะครับ สภาพเบาะภายในยังตึงสวยนะครับไม่เหี่ยวไม่ย่นเลยนะครับ นี่ครับคันแรกของเราสีบรอนซ์เงินไมล์แค่
ภาพเรียบมากเลย
80,000 โลนะครับ ใครที่กำลังมองหารถครอบครัวสไตล์นี้อยู่นะครับได้ที่นั่ง3แถวนะครับ7ที่นั่งเลย ไปเป็นครอบครัวนะครับ สะดวกสบายนะครับ ก็แนะนำมาดูที่ Mitsubishi Xpander ได้เลยนะครับเพราะว่า คุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนนะครับวันนี้เดี๋ยว EQ แจ้งโปรโมชั่นนะครับ มาอีกคันนึงนะครับ ก็จะเป็นสีดำนะครับ นี่ครับคันนี้เลยนะครับสีดำ นะครับ สีดำนี่เลขไมล์นะครับ จะอยู่ที่ 48,000 กว่าโลเพียงเท่านั้นนะครับ โอ้โห
ไม่น้อยมากๆเลย
คันนี้ไมล์น้อยมากน้องเฟชชี่ เนี่ยครับภายในก็สวยฮะให้ดูที่เลขไมล์กันก่อนแล้วกันนะครับนี่ ดูครับเลขไมล์เพียง 48,473 กิโลนะครับเลขไมล์เป็นเลขไมล์แท้แน่นอนนะครับทางบริษัทเรานะครับเป็นโชว์รูมมาตรฐานนะครับมีการตรวจเช็คมาอย่างละเอียดนะครับ กว่าที่เราจะนำรถมาจำหน่ายนะครับมีการตรวจเช็ค 210 จุด 112 รายการนะครับ ได้เลขไมล์แท้แน่นอนนะครับไม่มีกรอไมล์แน่นอนนะครับ
ห้องผู้โดยสารด้านหลังหน่อยค่ะ
นี่ครับ3แถวเนี่ยครับนี่แถวกลางนะครับ ดูเบาะสวยมากนะครับเบาะภายในยังตึงสวยไม่เหี่ยวไม่ย่นเลยนะครับ ดูแลรักษาง่ายครับเป็นเบาะหนังได้7ที่นั่งนะครับ ที่สำคัญครับโปรโมชั่นสุดคุ้มจริงๆนะครับเดี๋ยว EQ แจ้งอีกทีหนึ่งนะครับ เดี๋ยวแจ้งครั้งเดียวพร้อมกันเลยนะครับสำหรับโปรโมชั่นส่วนลดของแถมนะครับ ผ่านไปแล้วนะครับมี2คันให้เลือกนะครับ มาดูคันที่3นะครับ ได้เป็นสีเทานะครับคันนี้เป็นสีเทานะครับ เป็นสีเทานะครับเนี่ยครับภายในก็ภายนอกก็เรียบร้อยดีครับสภาพสีโดยรวมก็ถือว่าโอเคมากเลยนะครับ สภาพสี 80-90% ได้เลยนะครับ เป็นรุ่น GT นะครับเครื่อง 1.5 นะครับที่นั่ง3แถวนะครับ7ที่นั่งเลยนะครับเป็นรถครอบครัวนะครับ คันนี้นะครับ เลขไมล์นะครับอยู่ที่ 57,000 กว่าโลเพียงเท่านั้นนะครับ
โอ้มีแต่ไม้น้อย
57,465 กิโลนะครับโอ้โหมีแต่คันไมล์น้อยๆนะครับ ย้ำนะครับเลขไมล์นะครับของเรานะครับเป็นเลขไมล์แท้แน่นอนนะครับ บริษัทเรานะครับมีการตรวจเช็คมาตรฐานมาอย่างดีแล้วนะครับ ก็คือลูกค้าซื้อไปหายกังวลได้เลยนะครับไม่มีกรอไมล์แน่นอน นี่ครับเบาะภายในครับยังสวยนะครับ นี่ครับผม ก็มีให้เลือกทั้งหมด4คันนะครับวันนี้ให้ดูแบบ
จัดเต็มเลย
จัดเต็มทุกรายละเอียดเลยนะครับนี่มีช่องแอร์ตรงกลางด้วยครับเนี่ย น้องเฟสให้ดูช่องแอร์ตรงข้างบนหน่อยครับ นี่ Xpander นะครับแอร์ทั่วถึงนะครับแอร์เย็นฉ่ำนะครับผม ที่นั่ง3แถวนะครับราคาประหยัด ต้องบอกว่ารถครอบครัวแต่ราคาอีโคคาร์นะครับ บอกเลยครับ
สวยมากๆ
นี่อีกคันสุดท้ายนะครับก็ได้เป็นสีบรอนซ์เงินเหมือนกันเหมือนคันแรกนะครับ ก็ได้เป็นสีบรอนซ์เงินนะครับก็สีบรอนซ์เงินเรามีให้เลือก2สีนะครับ มาดูที่คันนี้ครับเลขไมล์ โอ้โหหลักหมื่นทั้งนั้นน่ะน้องเฟสคัน้นี้นะไมล์
โอ
77,000 กิโลนะครับ
ไม่แพ้แน่
เลขไมล์ไม่มีคันไหนถึงแสนเลยนะครับ ไมล์แท้แน่นอนครับรถปี 19 นะครับ 1.5 GT ปี 2019 เลขไมล์แท้ๆนะครับมีการตรวจเช็คตรวจมาตรฐานมา ทุกคันนะครับลูกค้าซื้อไปครับ หายกังวลใจได้เลยนะครับที่นี่นะครับเรามีการบริการ service นะครับดูแลหลังการขายให้ด้วยนะครับ นี่ครับเบาะภายในตอนกลางนะครับก็เรียบร้อยดีนะครับ
บอกเหมือนไม่ได้ใช้เลยค่ะพี่อีคิว
เบาะหนัง เบาะ ดูใช้งานมาน้อยนะครับ ส่วนใหญ่นะครับรถของเราเป็นรถมือเดียวนะครับเราซื้อมาเองด้วยนะครับเป็นรถของบริษัทนะครับเป็นรถใช้งานในหน่วยงานนะครับส่วนใหญ่ก็ ไม่ได้นั่งหลายคนนะครับ อันนี้เป็นรถประจำตำแหน่งนะครับมีรถประจำตำแหน่งของผู้จัดการอู่สีด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
คือรถปลดประจำการมาเราก็จะนำมาจำหน่ายนะครับเป็นรถของทางบริษัทเราเองนะครับ ซึ่งลูกค้าซื้อต่อนะครับก็ได้รถมือสองแท้ๆนะครับต่อจากบริษัทเราเลยนะครับ ก็แนะนำเลยนะครับเข้ามารับชมรถได้นะครับหรือสอบถามรายละเอียดนะครับทางออนไลน์ได้เลยนะครับสามารถ inbox สอบถาม EQ ได้เลยนะครับก็ขออนุญาตแจ้งราคาโปรโมชั่นเลยนะครับทางบริษัทของเรานะครับ ตั้งราคานะครับทั้ง4คันนี้เลยนะครับอยู่ที่นะครับน้องเฟชชี่ 499,000 บาทนะครับ ราคาเท่าอีโคคาร์ได้รถครอบครัวอเนกประสงค์เป็นรถ7ที่นั่งนะครับนั่งได้7คนเลยนะครับที่นั่ง3แถวนะครับสามารถเดินทางไกลได้นะครับไปท่องเที่ยวด้วยกันเป็นครอบครัวนะครับ หารค่าน้ำมันด้วยกันทำให้ประหยัดมากนะครับต้องบอกเลยว่าประหยัดงบจริงๆเพราะว่าเรา นั่งได้หลายคนนะครับเนี่ยคือข้อดีของรุ่นนี้เลยนะครับนั่งได้หลายคนนะครับ 7-8 คนอัดกันได้เลยไปเที่ยวต่างจังหวัดเนี่ยหารค่าน้ำมันด้วยกันเนี่ยโอ้โหรับรองว่า ไม่ผิดหวังนะครับและก็ที่สำคัญนะครับวันนี้นะครับมีโปรโมชั่นอีกหนึ่งอย่างนะครับที่สำคัญเลยคือ ฟรีประกันภัยรถยนต์นะครับชั้นหนึ่งด้วยน้องเฟส4คันนี้นะครับได้ราคา499บวกประกันภัยชั้นหนึ่งนะครับมาดูเลยนะครับนี่ทั้ง4คันนี้นะครับ
ราคานี้โปรโมชั่นนี้
499 บวกประกันภัยชั้น 1ทุกคันนะครับ4คันนี้เลยนะครับ
อีกแล้วค่ะ
ต้องบอกว่าลูกค้านะครับ จัดเต็มฟรีดาวน์ได้แล้วก็ ไม่ต้องมีค่าใช้จ่ายนะครับ ก็คือฟรีค่าประกันภัยรถยนต์นะครับ รับรถ0 บาทไปเลยนะครับ สำหรับโปรโมชั่น ปีใหม่ปีนี้เลยน้องเฟชชี่ ใครที่สนใจนะครับ รีบติดต่อมานะครับ ก็ทางบริษัทเรานะครับ การันตีคุณภาพตัวรถทุกคันอยู่แล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็น เลขไมล์แท้นะครับ ไม่มีอุบัติเหตุชนหนักนะครับ แล้วก็ รถไม่จมน้ำนะครับ3อย่างนี้นะครับ เราการันตีให้เลยนะครับ ไม่มีชนหนักแน่นอน เต็มที่ก็มีแค่เก็บสีให้นะครับ เก็บรอยขีดรอยขูดนะครับ ปกติเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วนะครับ แต่ที่นี่นะครับซื้อไปการันตีได้เลยนะครับ แล้วก็ทางบริษัทเรานะครับมีการตรวจสอบมาตรฐานนะครับ 210 จุดนะครับ 112 รายการนะครับจาก MMS Boss Service นะครับ และที่สำคัญนะครับหลังจากลูกค้าซื้อรถไปแล้วนะครับ ทางบริษัทเรายังมีแพ็กเกจ เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับ ให้คูปองฟรีนะครับ ลูกค้าสามารถนำรถนะครับ กลับเข้ามาใช้บริการนะครับ ได้เลยนะครับ ภายใน 30 วันนะครับ สามารถนำรถเข้ามาใช้บริการบัตรนี้นะครับ มีอายุการใช้งานอยู่ 6 เดือนนะครับ ลูกค้าจะเข้ามาตอนไหนก็ได้นะครับ ภายในระยะเวลาที่กำหนดนะครับ ก็วันนี้ฝากไว้ด้วยนะครับกับ Mitsubishi Xpander นะครับทั้ง 4 คันนี้เลยนะครับ 499 บวกประกันภัยชั้น 1 นะครับ รับรถ0 บาทได้เลยนะครับ เดี๋ยวค่าโอนเราฟรีให้ด้วยนะครับ ถ้าลูกค้าสนใจนะครับ ขอกรณีพิเศษให้เลยนะครับสำหรับลูกค้ามีเครดิตสามารถฟรีดาวน์ได้เลยนะครับ ฟรีดาวน์ได้เลยครับ แล้วก็ทางบริษัทเรา มีดอกเบี้ยพิเศษให้ด้วยนะครับสำหรับลูกค้าเครดิตดีนะครับ ก็คือได้เครดิต A นะครับ ก็มีโปรโมชั่นให้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะครับ EQ ขอลาไปก่อนนะครับ ก็ฝากด้วยนะครับกับ Mitsubishi Xpander 1.5 GT นะครับ ปี 2019 นะครับ กับโปรโมชั่นดีๆสำหรับปีใหม่ปีนี้ด้วยนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในไลฟ์สดหน้านะครับกับ โตโคโรล่าอัลติสนะครับกับน้องหวานเย็นนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ สวัสดีครับ